สวัสดีครับพบกับสุรการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ น่าจะลาก่อนแล้วล่ะ ทวิตเดียวเสียวเลยเดเคอาส่งสัญญาณหลังต่อสัญญาใหม่ยืดเยื้อ แฟนผีว่าอย่างไร น่าจะไม่ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าแล้วล่ะครับสำหรับดาบิด เดเคอาโดยล่าสุดนะครับดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งของตนเองผ่านสื่อสังคมออนไลน์หลังการขยายสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดงยังไม่มีความคืบหน้าเลยทั้งๆที่จะหมดสัญญากันอีกไม่ถึงสองวันนี้แล้ว โดยด้านเลือดกระทิงดุในวัย สามสิบสอง ปีซึ่งเฝ้าเสาให้กับแมนยูไปแล้วถึง ห้าร้อยสี่สิบแปด แมตช์ในทุกรายการให้กับปีศาจแดงนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากอัตเลติโกมาดริดมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านปอนด์ราว เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดเคอานะครับเป็นตัวเลือกแรกของทีมมาโดยตลอดแต่การนั้นในฤดูกาลนี้เขาก็โดนวิจารณ์อย่างหนักจากการเล่นผิดพลาดหลายครั้งขณะเดียวกันการขยายสัญญาฉบับใหม่ก็สะดุดทั้งทั้งที่สัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แล้วเหตุผลที่แมนเชสเตอร์กับลำยังไม่ยอมต่อสัญญากับ ดับเบิลยู ที เค อาร์ เนื่องจากต้องการให้เขาลดค่าเหนื่อยลงมาจากเดิมที่เลยรับอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือราว สิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์แถมเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าโกดีกีทีมชาติสเปนเหมาะเป็นมือหนึ่งของทีมต่อไปหรือไม่งานนี้ ดี เค อาร์ นะครับได้แสดงความเห็นผ่านแพลตฟอร์ม Twitter ด้วยการโพสต์รูปอีโมจิรูปหาวนะฮะเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเขารู้สึกเบื่อกับต้นสังกัดเกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับปัจจุบันที่มันยังยืดเยื้อมานานและยังหาบทสรุปไม่ได้สักกะทีหลังจากที่อดีตนายทวารอัตเลติโกมาดริดทวีตไปไม่ถึงชั่วโมงบรรดาผู้ที่กดติดตามก็ได้ทำการรีทวีตมากกว่า สองพันห้าร้อย ครั้ง ทวีตและคำพูด มากกว่า สี่พัน ครั้งและมากดไลค์มากกว่า สองพัน ครั้งเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ก็เรียกได้ว่า มีแบบนี้นะครับน่าจะไม่ได้ต่อนะครับเพราะว่าถ้าต่อมันคงต่อไปนานแล้ว อดีตหอกหนุนเต็มที่หึงแมนยูทาบซื้อมูนี่ดาวยิงแฟรงก์เฟิร์ตผีด้านหน้าลาดตัว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้บทสรุปถึงการคว้าตัวหัวหอกรายใหม่มาเสริมทัพแล้วเมื่อเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์เดินเกมดึงตัวรองดาวคูลูมูอานี่กองหน้าทีมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตขณะที่หลุยส์ซาฮาอดีตสตาร์ดังไปแสดงส่งเสียงสนับสนุนเต็มที่ หลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพเพื่อลงเล่นในซีซั่นหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนฟุตบอลอินไซเดอร์ตีแผ่ว่าเอริก เทนฮากตัดสินใจหันไปหาโคโลมูอานี่กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของทีมอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอย่างชัดเจนแล้วแม้สนใจสตาร์ดังหลายรายอาทิเช่นแฮร์รี่เคนกวนโซโลรามอสรัสมุสฮอยลุนและวิกเตอร์โอซิมเฮน นอกจากฟุตบอลอินไซเดอร์แล้วนะครับก็ยังมีเดลิเมลนะครับรายงานตรงกันนะครับว่าปีศาจแดงก็มีแผนดึงตัวโคลูมูอานี่แต่รายงานถึงเรื่องค่าตัวของนักเตะที่แตกต่างกัน โดยรายแรกระบุว่าทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องการควักกระเป๋าสูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์ราว สามพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาท ขณะที่เดลิเมลเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถสมหวังกับการจ่ายเงินแตะหลัก ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ราว สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับเป็นที่ชัดเจนว่าเอริกเทนฮากตัดสินใจหันมาใช้เงินซื้อกองหน้าแล้วหลังพยายามดึงตัวเมสันเมาท์กองกลางของเชลซีแต่ดันถูกทางด้านของต้นสกัดดาวเตะทีมชาติอังกฤษเชลซีบอกปัดข้อเสนอถึงสามครั้งทำให้เรดวิลตัดสินใจยุติทาบคว้าสตาร์ดังสิงห์บลูเมสันเมาท์และหันมาลงทุนกับตำแหน่งหัวหอกแทนต่อกรณีของโคโลมูอานี่ซาฮาออกโรงเชียร์อดีตต้นสกัดเก่าเต็มที่โดยระบุว่าดาวยิงร่วมชาติรุ่นหลังเหมาะที่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ลองดาวโคโลมูอานี่เป็นนักเตะที่มีคุณภาพต่างไปจากแฮร์รี่เคนและเขายังหนุ่มยังแน่นมากกว่าแต่มูนี่ก็กระหายยิงประตูเสมอเขาแสดงความขยันให้เห็นตลอดเวลาและเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเขาสามารถเล่นให้เข้ากับระบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างสบายเพราะเขามีความฉลาดในการเล่นซาฮาเอ่ยกับสื่อนะครับมูนี่ไม่มีปัญหาเรื่องความฟิตหรือสภาพร่างกายที่จำเป็นต่อการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเขาวิ่งได้ตลอดทั้งวันและเพรสซิ่งได้เหมือนกับเราได้เห็นจากวอลเวตฮอตเขาแสดงให้เห็นแล้วกับทีมชาติฝรั่งเศสในการเป็นคู่แข่งของคีเลียนเอ็มบัปเป้พวกเขาประสานงานกันอย่างลงตัวตอนนี้โคโลมูนี่นะครับมีผลงานตะบันไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในซีซั่นก่อนในทุกรายการ สี่สิบหก นัดพร้อมทั้งรั้งอันดับที่สามดาวซัลโวสูงสุดของลีกเมืองเบืออีกด้วยนะฮะโอ้โห แล้วแฟนปีแสดงแล้วชอบหรือเปล่าล่ะครับโครูมูอานี่ เงียบมานานอันโทนี่สุดทนโต้แฟนเก่าโกหกตอแหลปิ้นป้อน หมดความอดทนแล้วอันโทนี่นะครับปีกทีมชาติบราซิลของสโมสรแมนยูหมดความอดทนหลังนิ่งเงียบมานานเมื่อตัดสินใจออกโรงยืนยันอดีตแฟนสาวว่าโกหกกรณีแจ้งความว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายจนทำให้เขาเสียชื่อเสียงนะครับ อันโทนี่นะครับอดีตขุนพลทีมอาจากอัมสเตอร์ดัมตกเป็นข่าวเช้าเมื่อเดือนก่อนเนื่องจากกาบริเอล่ากาวาลินอดีตแฟนสาวซึ่งมีอาชีพเป็นดีเจและอินฟลูเอนเซอร์เข้าแจ้งความกับตำรวจในบราซิลว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีอันโทนี่ทำร้ายร่างกายเธอตลอดจนกักขังหน่วงเหนี่ยว พร้อมกันนี้เธอก็ได้ออกรายการทีวีในประเทศบราซิลแฉพฤติกรรมของอันโทนี่ด้วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีก่อนเขาสาดน้ำใส่ฉันและเริ่มเตะฉันกระชากผมของฉันโขกหัวของฉันจนทำให้ฉันมีบาดแผลเขาจับแขนทั้งสองข้างของฉันและเหวี่ยงฉันลงบนเตียงแล้วเขาก็กระโดดขึ้นมาทับตัวฉันแล้วก็ปล่อยไอ้อันนั้นออกมาจิ้มและมันทำให้ฉันหายใจไม่ออก จนเหมือนกับว่าฉันกำลังจะตายเขาทำลายกระเป๋าเดินทางของฉันกระเป๋าถือและหนังสือเดินทางเขาพังโทรศัพท์มือถือของฉันเขาไม่ให้ฉันออกไปจากห้องฉันถูกขังเอาไว้ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มจนถึงตีสามครึ่งเขาบอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ออกไปไหนทั้งนั้นจนกว่าเขาจะจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นฉันคิดว่าแม่ของฉันโทรหาคนสนิทของเขาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครควบคุมอะไรได้ นี่คือคำกล่าวของเมียเก่าอันโทนี่นะฮะ ต่อข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาอันโทนี่เจ้าของค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ราว สามพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทก็อดไม่ไหวนะครับออกมาตอบโต้แล้วได้ออกโรงแจ้งว่าไม่เป็นความจริงบอกว่าเมียเก่านั้นขี้ตั๋วสำหรับคุณหลังจากที่ผมถูกแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งกำลังสอบสวนอยู่ผมอยากบอกให้สาธารณชนได้รับรู้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ผมถูกกล่าวหาแบบผิดๆว่าทำร้ายร่างกายเธอผมนิ่งเงียบมาตลอดจนถึงตอนนี้ดังนั้นมันไม่ได้กระทบถึงการสอบสวนเลยแม้แต่น้อยแต่ในระหว่างนี้ครอบครัวของผมและผมทนทุกข์ทรมานมากกับการนิ่งเงียบแม้จะเกิดและเติบโตขึ้นมาในชุมชนที่เสื่อมโทรมแต่ผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกับการถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายแบบผิดๆมันไม่ยุติธรรมเลยที่สังคมพิพากษาผมไปบ้างแล้วหลังจากสิ้นการสอบสวนความบริสุทธิ์ของผมจะได้รับการพิสูจน์อย่างแน่นอนและความยุติธรรมจะบังเกิดชื่อเสียงของผมที่เสียไปจะกลายเป็นอดีตขอขอบคุณข้อความสนับสนุนที่นับครั้งไม่ถ้วนซึ่งผมได้รับในช่วงเวลาที่ยากลำบาก นี่คือคำพูดของอันโทนีทั้งนี้นะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาอันโทนีลงเล่นกับปีศาจแดงไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นัดซัดไป สิบ ลูกนะฮะโอ้โห ก็ขอให้เคลียร์กันไวๆนะครับโอ้ยกับบ่ฮู้ไผเว้าอีดีเว้าตัวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้หญิงนะครับถ้าหากจะคบดีๆนะฮะต้องเลือกคนที่มีจิตใจดีนะครับอย่าไปเลือกผู้หญิงเที่ยวผู้หญิงที่เป็นดีจงดีเจเนี่ยโอ้ยคนมากหลายพ่อแม่พี่น้องยังไงก็แล้วแต่ก็สู้ๆนะครับอันโทนี่ New Update ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีได้เข้าพูดคุยกันโดยตรงรอบแรกแล้วในดีลของเมสันเมาท์หลังทั้งสองสโมสรต้องการหาทางออกในดีลนี้ซึ่งการพูดคุยรอบแรกนี้ผลลัพธ์เป็นไปในทิศทางบวกนะครับโดยทั้งสองสโมสรกลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งในเร็วๆนี้และทุกฝ่ายมองว่าสัปดาห์หน้านี้น่าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายระหว่างแมนยูกับเชลซีในดีลของเมสันเมาท์นะครับก็เข้าไปคุยกันโดยตรงนะฮะเจรจากัน ก็ ลดลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าแพงเหลือเกินนะฮะนักเตะก็เหลือสัญญาปีเดียวนะครับแมนยูยังไม่ยอมนะครับก็รอติดตามนะในสัปดาห์หน้า อัปเดตข่าวการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซีกมั่นใจนะครับหลายรอบแล้วด้วยนะครับว่าจะปิดดีลเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยล่าสุดนะครับท่านซีกก็มั่นใจมากนะครับหลังจากที่ยื่นข้อเสนอไปตอนนี้นะครับข้อเสนอได้ถูกยุติแล้วนะครับเพราะว่ายื่นมาเป็นรอบที่ห้าที่หกแล้วส่วนตัวเลขนะครับก็อยู่ใกล้เคียงกับ หกพัน ล้านปอนด์ที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการนะครับซึ่งตอนนี้แฟนๆก็ลุ้นอยู่ว่าจะสำเร็จไหมนะครับสำหรับท่านซีกตอนนี้นะครับมันก็เหลือเป็นแค่เกลเซอร์เลือกเท่านั้นนะครับว่าจะขายให้กับใครนะฮะระหว่างซิดยาซิมอัลมัดอัลธานีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเซอร์จิมเรดคลิปนะครับซึ่งก็งานยื่นข้อเสนอนั้นมันแตกต่างกันนะครับทางฝั่งของเซอร์จิมเรดคลิปนั้นก็ยื่นไปนะครับแล้วก็ยังมีพ่วงด้วยก็คือเกลเซอร์นั้นจะได้เป็นผู้บริหารด้วยนะครับก็อยู่ถือหุ้นกับแมนยูนะครับประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับเซอร์จิมเรดคลิปยื่นให้แต่มูลค่าเงินที่เทคโอเวอร์ยังน้อยกว่าท่านซีกนะฮะเพราะท่านซีกนั้นให้เกือบถึง หกพัน ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับที่ตระกูลเกลเซอร์นั้นต้องการตอนนี้เหลือแค่บอกหัวลานสองคนครับพ่อแม่พี่น้องต้องเลือกนะครับว่าจะให้ใครมาซื้อแมนยูนะครับอันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะจ๊ะ